เผยโฉมหน้าแฟนสาวกระทิงขุนณรงค์เอี่ยวแชร์ forex-3d ที่แท้คือดาราดัง จากกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex-3d ได้เปิดเผยรายชื่ออีกหนึ่งกลุ่มที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกชื่อดังอย่าง forex-3d และหนึ่งในนั้นมีชื่อของพระเอกดังกระทิงขุนณรงค์ ประเทศรัฐ เท่านั้นไม่พอยังมีชื่อของนักแสดงสาวกระปุกพัชราทับทองแฟนสาวของกระทิงอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งข้อมูลเปิดเผยว่าเธอลงทุนไปกว่า 620,000 บาท และมี downline อีก 5 คน ซึ่งเรื่องราวข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงดีที่สุด สำหรับกระปุกพัชราเธอคือนักแสดงสาวสวยวัย 26 ปีเกิดวันที่ 29 ตุลาคม พศ 2537 จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ประสานมิตรแล้วเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นน้องสาวแท้ๆของจอยพัชรีทับทอง ที่ตอนนี้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ และปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับกระทิงมานานกว่า 6 ปีแล้ว กระปุกโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ และมีผลงานเป็นที่รู้จักในวงกว้างคือซีรีส์ Love Songs Love Series ตอนสบายๆ ในบทของปัน และมีผลงานอีกมากมายอาทิคือนับดาว s r f i l F4 Thailand Friend Zone 2 Dangerous Area My Bubble Tea The Player ต้นหนชลธีปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัด